สวัสดีครับ ขออนุญาตครับ วันนี้เอาทรงอะไรดีครับ เอาทรงอะไรดีครับผม เอาทรงอะไรดีครับ สกินเฮดนะครับ โอเค ได้ครับผม เป็นสกินเฮดนะ โอเค ได้ครับ จัดไปหล่อๆ เลยครับ
Oh yeah.
Three, two, one.
No, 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 no.
ลูกค้ากันขอบด้วยไหมครับ
Oh no.
ไม่กันขอบนะครับ ได้ครับ จัดไปหล่อๆ เลยครับ
Oh yeah.
โอเค เรียบร้อยครับ
Oh my God.
ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ
Oh my God.
ครับผม 100 บาทครับ 100 บาทครับ
What?
100 บาท 100 บาทครับผม
No, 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 no.
100 บาท ไม่มีเหรอครับ ไม่จ่ายเหรอ ไม่จ่ายแล้วครับ ไม่จ่ายแล้วครับ ต้มเลยครับ ต้มเลยครับ ต้มเลย